มาอัปเดตดวงการเงินพฤษภาคม สองห้าหกหก ครึ่งเดือนหลังกันดีกว่าครับ ฤกษ์ดีที่ผมแนะนำได้แก่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก และ ยี่สิบเก้า ครับสำหรับชาวราศีมังกรเรื่องของรายรับยังน่าเป็นห่วงอยู่ยังน่าวิตกกังวลโดยที่ในเรื่องของเฉพาะว่าจะทำยังไงให้รายรับให้รายรับเพิ่มขึ้นหรือว่ารายรับเข้ามาเพราะว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยต่ำมากใช้คำว่าเพียงแค่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะถูกบิดพลิ้ว คดโกงหรือว่าเพิกเฉยโกหกหรือว่าไม่รักษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการการเงินต่างๆเนี่ยที่จะเป็นโอกาสที่ทำให้รายได้เราเข้ามาเนี่ยสูงมากแล้วในเรื่องของรายรับแย่แล้วเนี่ยรายจ่ายก็ยังแย่ด้วยเช่นเดียวกันและต้องบอกว่ารายจ่ายเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีรายจ่ายแบบปุบปับเยอะมากเช่นบางทีรองเท้าขาดต้องไปซื้อใหม่หรือต้องซ่อมต้องปะหรือว่ายางสุเเขาเรียกว่ายางรั่วยางแตกหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับพวกรถทรงรถเสียเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าเนี่ยสูงมากในครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมใช้ผมใช้คำไว้เลยว่า ปวดหัวแน่นอนกับเรื่องการเงินแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วก็สิ่งที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมคือเป็นไปได้เนี่ยครึ่งเดือนหลังเนี่ยครับอย่าเพิ่งออกไปไหนเยอะ คือออกไปก็เป็นออกไปแบบใกล้ๆบ้านพอถ้าออกไปไหนไกลๆหรือว่าไปเที่ยวไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศหรือว่าไปในเรื่องของบางคนต้องไปติดต่องานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยติดต่องานต่างจังหวัดที่บางทีไปในระยะแบบสั้นๆก็ได้แต่บางคนอยากไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยผมใช้คำว่าถ้ามีการออกนอกสถานที่แบบไกลๆเมื่อไหร่เนี่ยปวดหัวแน่นอนเพราะว่ามันจะสร้างปัญหาความยุ่งยากแล้วก็ความลำบากให้เกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินแน่นอนสำหรับชาวราศีกุมเรื่องของรายรับยังต้องกุมขมับปวดหัวกันอยู่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะคิดหาหนทางไหนหนทางใดที่จะทำให้รายได้มันเข้ามาผมรู้สึกว่ามันจะมืดแปดด้านมากๆว่าทางนี้ที่เคยขายดีก็ขายไม่ดีไอ้ที่เคยแบบ เรียกว่าอะไรนะช่องทางใหม่ๆที่อยากจะทำการตลาดหรือว่าจะขายสินค้า product ใหม่ๆก็ดันทำได้ไม่ดีคือไม่ว่าจะมองไปทางไหนมันรู้สึกว่าอับจนหนทางมันมืดมิดตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยเฉพาะกับบางคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่เริ่มต้นช่องทางใหม่อะไรเงี้ยที่จะหารายได้เข้ามาบอกเลยว่าปวดหัวมากแล้วก็เรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับ ที่ดินเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยว่าบางคนอาจจะมีการซื้อที่ดินใหม่บางคนอาจจะทำบ้านใหม่ทำกิจการใหม่ธุรกิจตัวใหม่หน้าร้านใหม่ร้านค้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะขยับขยายอยากจะขยับขยายตัวเองไปต่างประเทศก็ได้อะไรอย่างงี้อันนี้จะเป็นรายจ่ายประมาณนี้เกิดขึ้นสิ่งที่อยากเตือนเรื่องนึงเรื่องของการทำประกันครับทำประกันประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุประกันรถยนต์ประกันทั้งหลายแหล่อยากจะบอกว่าชาวราศีนี้ถ้ามีโอกาสทำประกันช่วงนี้ทำประกันไว้ซะประกันเดินทางต่างประเทศก็ได้ประกันง่ายๆครับทำเอาไว้เพราะผมรู้สึกว่าทำเอาไว้เนี่ยอย่างน้อยคือ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนประกันนะแต่จะบอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะต้องเสียทรัพย์ในเรื่องของการเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยทำตรงนี้ตัดไว้ก่อนครับมันจะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลังสำหรับชาวราศีมีนเรื่องของรายรับยังน่าเป็นห่วงอยู่ผมใช้คำว่ามัน ความดีขึ้นนะครับมันอยู่แค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อยคือประมาณว่ามันเป็นค่อนข้างทรงๆหรือว่าไปในทางแย่เสียด้วยซ้ำมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าโฟลว์หรือไหลมาเทมาเหมือนเมื่อก่อนบางคนที่สินค้าที่เคยขายได้ดีๆช่วงนี้ก็จะอืดๆเซ็งๆเบื่อๆอะไรไปอย่างนี้เกิดขึ้นก็ใช้คำว่าอยากให้ทำใจแล้วก็ยอมรับครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายยังจะบอกว่าเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยยังใช้จ่ายหน้ามืดเหมือนเดิมอะไรที่ เหมือนไอ้อะไรที่ไม่เคยได้ใช้อะไรที่แบบ ไม่ไม่ควรคิดอะไรว่าอะไรที่ไม่เคยใช้อะไรที่ไม่คิดว่าจะต้องใช้เนี่ยมันมีการใช้จ่ายแบบนี้เกิดขึ้นบางคนต้องรู้สึกว่าเหมือนให้เห็นภาพเลยเหมือนอารมณ์แบบช่วงตรุษจีนน่ะมีปกติอ่ะไม่ไม่ถึงเวลาตรุษจีนเราก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมพอตรุษจีนเยอะมีลูกหลานตีว่าสักสิบคนมาขอแตะเอียเราแล้วก็ต้องหยิบจ่ายหยิบจ่ายหยิบจ่ายแบบนี้สักสิบคนมันจะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะสำหรับทุกคนแล้วก็จะเป็นในช่วงครึ่งเดือนหลังจะรู้สึกว่าจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่พอไอ้นี่ไม่เคยจ่ายก็ต้องจ่ายอันนั้นก็ต้องหยิบจับมาจ่ายไอ้ที่เคยจ่ายไปแล้วทำไมไม่จบสักทีต้องกลับนำมาจ่ายใหม่อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นผมใช้คำว่าวุ่นวายมากๆแล้วก็สิ่งที่เตือนอีกเรื่องนึงคือรายจ่ายที่มาจากเพศตรงข้ามเช่นบางคนมีอ่าเรื่องของคู่ครองนะครับเรื่องของแฟนเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยผมอยากผมอยากจะใช้คำว่าพยายามลดรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนิดนึงบางคนอยากจะเป็นป๋าเนาะชอบจ่ายชอบให้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงคือผมรู้สึกว่าช่วงนี้บอกแฟนเลยบอกว่าเอ้ยเธอช่วงนี้ฉันของงดใช้เงินกับเธอก่อนนะหรือว่าลดงดการกินข้าวได้แต่อยากเราจะไม่ซื้อของอะไรที่มันมันเกินความจำเป็นไปอะไรเงี้ยก็ให้พูดคุยกับคู่ครองคนรักหรือว่าแฟนไว้แต่เนิ่นๆครับสำหรับชาวราศีเมษเรื่องของรายรับยังบอกว่าทรงๆไปในทางค่อนข้าง ลงข้างล่างนิดนึงอาจจะแบบดีๆเลยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแบบแย่ๆหน่อยก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้คำว่าอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของที่เคยได้ครับเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะไม่ได้หวือหวามากไม่ได้แบบไหลลื่นมากแต่ก็ไม่ได้แบบแย่แบบติดดินไปเลยผมใช้คำว่าทรงๆไปทางค่อนข้างข้างล่างละกันนะครับในเรื่องของคนค้าขายก็ดีคนทำอาชีพอ่าฟรีแลนซ์ก็ดีนะครับปิดติดต่อปิดดีลธุรกิจก็ดีอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เรื่องของรายจ่ายแต่รายจ่ายเนี่ยน่าปวดหัวมากๆเพราะว่า จะมีความวุ่นวายจากคนรอบๆตัวครับผมใช้คำว่าเรื่องราวรอบๆตัวคนรอบๆตัวสิ่งต่างๆรอบๆตัวเนี่ยมันมีผลกับการที่ทำให้เราต้องควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อใช้จ่ายกับเรื่องเหล่านี้เช่นอยู่ดีๆคนรอบๆตัวป่วยอ่ะต้องพาไปโรงพยาบาลต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ดีคนในรอบตัวเกิดแต่งงานนะครับต้องไปช่วยงานแต่งอะไรแบบนี้เกิดขึ้นผมใช้คำว่าคนที่วนเวียนหรือว่าสิ่งที่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเนี่ยมันช่วยมันมันมีผลต่อเงินในกระเป๋าเราที่ทำให้เงินในกระเป๋าเราเนี่ยต้องควักต้องควักออกไปมากขึ้นแต่จะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับทุกคนผมใช้คำว่า เดี๋ยววันหน้าเขาเรียกว่า โอกาสที่ดีอะครับโอกาสที่ดีแล้วก็เรื่องของจังหวะที่ดีๆนิมิตหมายที่ดีเนี่ยมันกำลังเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมใช้คำว่าเปิดประตูรอรับแล้วกันเรื่องของความโชคดีเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จที่กำลังจะมาเยือนคุณมันอาจจะไม่ใช่สิ้นเดือนนี้แต่มันอาจจะเป็นเดือนถัดไปหรือเดือนต่อๆไปก็ได้เช่นเดียวกันอย่าเพิ่งท้อก่อนนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องของรายรับอยากจะบอกว่ายังไม่เป็นไปอย่างที่คิดเท่าใดนักไอ้ที่กะจะคว้าที่อยากจะจับมันก็กลายเป็นคว้าน้ำเหลวมันเหมือนแบบจับไม่ได้เกิดขึ้นอะไรที่มันรู้สึกว่าหมายมั่นปั้นมือว่ามันจะต้องได้แน่นอนปิดดีลได้แน่นอนตรงตามกำหนดแน่นอนเอ้ยเลื่อนแล้วเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดด้วยอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือบางคนที่เคยค้าขายก็จะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ค้าขายแล้วเหมือนจับลมอารมณ์แบบจับ อะไรมันเหมือนจับอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวมากไม่ได้ไงครับก็อยากจะให้กำลังใจนะอย่าเพิ่งท้อแล้วก็เรื่องของรายจ่ายจะบอกว่าเหมือนบางคนมันเครียดนะรายได้แบบว่าจับไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็เลยเหมือนไปเที่ยวมันซะเลยอะไรเงี้ยก็จะมีรายจ่ายเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางการค้นหาทำอะไรใหม่ๆหรือว่าเป็นเรื่องของการอยากจะไปเยี่ยมญาติสนิทมิตรสหายก็ได้เหมือนบางคนรู้สึกว่าเออช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคุยไม่พออยากจะไปหาช่วงนี้ได้ก็มีนะบางคนบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางครับมันเป็นเรื่องของการเดินทางเรื่องของพาหนะเรื่องของการเยี่ยมญาติการพบปะเยี่ยมเยียนซะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นรายจ่ายในประเภทนี้สิ่งที่อยากเตือนอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของการแบกรับปัญหาหนี้สินบางคนน่ะคือช่วงนี้จะรู้สึกว่าเซนซิทีฟหรือว่าอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึกยังจะรู้สึกว่าคนใกล้ตัวคนไหนที่แบบเคยมีบุญคุณกับเราญาติเราคนใกล้ชิดเราเพื่อนเราหรือว่าอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเหมือนแบบอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเขาอะ วันดีคืนดีก็ไม่อยากช่วยนะแต่ช่วงนี้จะเซนซิทีฟมากๆจะรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปช่วยอยากจะเข้าไปดูแลอยากจะเข้าไปแบบเฮ้ยเธอแบบ คือเหมือนประมาณว่าสงสารน่ะเห็นใจเขาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนไปแบกรับภาระนะปัญหาบ้างหนี้สินบ้างอะไรเข้ามาไว้ที่ตัวเองก็เตือนไว้แล้วกันนะครับว่า ลองดูผมใช้คำว่าบางคนน่ะมันเป็นการตอบแทนบุญคุณอันนี้ผมไม่เถียงผมใช้คำว่ายังไงก็ต้องทำแต่กับบางคนคือรู้สึกว่า อย่าให้มันเป็นไปในในอย่าให้มันเป็นไปในทำนองที่ว่าเอ็นดูเขาจนเอ็นเราขาดอะฝากไว้ตรงนี้ด้วยครับสำหรับชาวราศีมิถุนขอแสดงความยินดีด้วยในเรื่องของรายรับนะครับผมใช้ผมอยากจะบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากผมใช้คำว่าเกือบใช้คำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันดวงการเงินเปิดมากๆครับหยิบจับอะไรก็รุ่งก็มือก็มือขึ้นนะครับเรื่องของรายรับที่จะมาจากเรื่องของการ การทำงานต่างๆการอยากจะประสบความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองนะครับอะไรมันจะไหลมันจะเขาจะไหลมาเทมาหลั่งไหลไม่ขาดสายนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของอะไรที่คุณอยากจะบุกเบิกเริ่มต้นนะครับช่วงนี้ก็ทำได้ดีทำได้เงินผมใช้คำว่าเคยลงทุนเอาไว้ช่วงนี้มันจะงอกเงยบางคนลงไว้สิบอ่ะจะกลายเป็นเป็นร้อยเป็นพันอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับจะเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันพุ่งขึ้นสุดๆดีดขึ้นจากเขาเรียกว่าจาก จากล่างสุดกลายเป็นบนสุดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในเรื่องของรายรับก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภด้วยครับบางคนก็เป็นโชคลาภบางคนก็เป็นโอกาสนะเป็นโชคลาภไม่ต้องตีว่าเป็นหวยเป็นลอตเตอรี่เสมอไปนะครับมันเป็นเรื่องของโอกาสโอกาสได้เงินโอกาสได้งานโอกาสได้รู้จัก connection อะไรเงี้ยผมตีอย่างเงี้ยหมดเลยก็แล้วแต่ว่าแต่แต่ละคนจะมีวิธีจะมี way ไหนจะมีเส้นทางไหนของตัวเองแล้วกันนะครับแต่เรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายในบ้านครับอยากจะซื้ออะไรใหม่ๆเข้าบ้านเช่นเครื่องดูดฝุ่นใหม่ๆนะครับเครื่องปรับอากาศใหม่ๆเครื่องฟอกอากาศใหม่ๆหรือว่าตัวดูดฝุ่นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของ gadget นะครับเป็นเรื่องของความทันสมัยใหม่ๆเข้าบ้านเข้ามาใช้ในบ้านอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากซื้อทีวีใหม่ก็ได้เครื่องเสียงใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยเครื่องเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งในบ้านเป็นรายจ่าย เป็นรายจ่ายประเภทนี้นะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งที่อยากเตือนเลยก็คือเรื่องของช่วงนี้นะครับถ้าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ารายได้มันเริ่มจากการลงทุนนะผมอยากจะเตือนเรื่องนึงการลงทุนที่เป็นประเภทความเสี่ยงมากๆเช่น การลงทุนทางด้านพวกเงินดิจิตอลต่างๆคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับหรือว่าการลงทุนหุ้นหวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่บางคนเล่นแบบหนักมากๆครับที่มันขึ้นเขาเรียกว่า ช่วงนี้เป็นไปได้นะผมไม่อยากให้มันจะมีบางคนนะเทบทหน้าตักเล่นแบบ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอะไรเงี้ยผมไม่แนะนำผมใช้คำว่า อยากจะให้แบบอย่างน้อยอ่ะเขาเรียกว่าเอาอะไรที่มันแบบได้ ได้สมเหตุสมผลนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อไม่ใช่น้ำมากกว่าอะไรที่มันหยิบจับได้อะไรที่มันจับต้องได้อย่างเงี้ยดวงคุณจะทำได้ดีมากกว่าครับ สำหรับชาวราศีกรกฎอยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการบุกเบิกเริ่มต้นนะครับหยิบจับทำอะไรใหม่ๆช่วงครึ่งเดือนหลังนะในเรื่องของรายรับเนี่ยยังจะต้องหาแบบวิ่งหาลูกค้าหรือโปรโมตตัวเองหรือการทำการตลาดใหม่ๆค้นหาสินค้าใหม่ๆอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นจะอยู่กับที่แบบเดิมๆเขาเรียกว่าเป็นเสือนอนกินทำตัวแบบเดิมๆให้ลูกค้าวิ่งเข้าหาเราอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเราต้องเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาลูกค้าเราต้องวิ่งชนลูกค้าแบบเนี้ยให้เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นเรื่องของการทำแบบการแทรกซึมนะครับการซึมลึกมากขึ้นกับลูกค้ากลุ่มนี้ได้อยู่แล้วต้องเป็นซึมลูกค้าฐานที่เป็นล่างลงไปหรือฐานที่มันกระจายเข้าไปอย่างเงี้ยผมใช้คำว่าเป็นการวิ่งเต้นนะครับวิ่งหาโอกาสวิ่งหาเงินอยู่กับที่ไม่ได้ในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของรายจ่ายนี่เป็นรายจ่ายแบบหน้ามืดอะไอ้ที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นจ่ายเป็นก้อนจ่ายหน้ามืดหรืออะไรที่แบบรวบรวมรวบรวมแล้วจ่ายทีเดียวเช่นบางคนจะรู้สึกว่าอ่าโอเคอยากจะปิดอ่างวดรถนะครับก็เหมือนว่ารวบรวมเป็นก้อนแล้วจ่ายทีเดียวแบบนี้เกิดขึ้นหรือบางคนที่เหมือนว่าเป็นหนี้บ้านอยู่ก็มีการรวบรวมก็มีการรวบรวมแล้วจ่ายทีเดียวเป็นไรหรือบางคนนะครับเป็นเรื่องของการศึกษาก็ได้เรื่องของลูกเรื่องของหลานอะไรที่เป็นการรวบรวมแล้วจ่ายทีเดียวแล้วจะเป็นการจ่ายแบบรู้สึกหน้ามืดนั่นเองนะครับสิ่งที่อยากจะเตือนคือเรื่องของการท่องเที่ยวครับเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางเรื่องของอะไรที่รู้สึกว่าเออบางทีเราไม่ไปก็ได้หรือไม่จำเป็น ผมใช้คำว่า ไม่จำเป็นจะต้องท่องเที่ยวก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปไหนกับใครตลอดเวลาก็ได้ คือบางคนจะรู้สึกว่าช่วงนี้ติดเพื่อน ติดครอบครัว ติดแฟน ติดคนรัก ต้องอยากจะไปกับเขาตลอด ผมใช้ก็อยากจะบอกว่าให้มัน สมมุติว่าตีเอาไว้ว่าจะต้องแบบไปกับเขาสักห้าครั้งอย่างเงี้ยอาจจะเหลือสักสองครั้งก็พออีกสามครั้งไม่ต้องไปแบบนี้ดีกว่า มันจะทำให้เงินในกระเป๋าว่าอยู่ติดทนกว่าอยู่นานกว่าครับสำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องของรายรับยังบอกว่ายังน่าเป็นห่วงมาก ผมใช้คำว่าจากเคยได้ร้อยนะจะเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีอะไรมาคอยดึงคอยรั้งทำให้รายได้มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด บางคนจะปิดดีลได้จะอยู่ดีจะบอกว่าเอ๊ะขอกลับไปทบทวนก่อนขอกลับไปพิจารณาใหม่ก่อนแบบนี้เกิดขึ้น หรือกับบางคนที่เคยขายของได้จะลูกค้าจะรู้สึกว่าลูกค้าซื้อยากขึ้น ลูกค้าจะขี้เหนียวมากขึ้นซื้อยากขึ้น หรือชอบแบบเขาเรียกว่าชอบเล่นเชิง หรือมีท่าทีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับอ่าก็ใช้คำว่าจะเคยได้ร้อยก็จะเหลือประมาณยี่สิบเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นตรงหน้าเป็นห่วงมาก มันจะมีรายจ่ายแบบหยุมหยิมอ่ะรายจ่ายจุกจิกค่อนข้างเกิดขึ้นรอบๆตัวแล้วเราแล้วเราจะรู้สึกว่า โหมันไม่มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะที่จะเหมือนว่าต้องจ่ายไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่มันไม่ควรจะต้องจ่ายอย่างเช่นบางคนแบบ อ่าเขาเรียกว่าทำจานแตกเงี้ยอยู่ดีคือจานจานมันไม่ควรจะแตกอยู่ดีก็ทำแตกต้องซื้อใหม่อะไรเงี้ยมันจะเป็นประเภทแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่มันจุกจิกเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะเตือนเรื่องนึงคือช่วงนี้อย่าใช้เงินตามอำเภอใจจะรู้สึกว่าคือรู้สึกว่าใช้เงินสนุกมืออ่ะใช่แต่ว่าบางคนจะตามอำเภอใจหรือว่าคุ้นชินเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าเสพติดกับการใช้เงินคือบางคนใช้เงินแล้วมีความสุขอ่ะมันจะใช้ใช้ใช้แล้วแบบไม่คิดเนี่ยอันนี้ผมเตือนไว้เลยว่าเดี๋ยวมันในอนาคตนะครับถ้าตอนนี้ใช้ไปแล้วเงินมันไม่เหลือเก็บหรือว่าเงินในบัญชีมันมันน้อยลงจนในอนาคตอ่ะมันจะต้องมีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เราต้องใช้อ่ะถึงตอนนั้นเราจะมานั่งปวดหัวและกุมขมับเอาได้ครับสำหรับชาวราศีกันเรื่องของรายรับนี่ผมใช้คำว่าสูงดีขึ้นนะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากคนได้ร้อยเนี่ยมันก็อาจจะแบบเหลือคืออย่างน้อยคือ แย่ลงมายังเหลือแปดสิบอะครับลดหล่นลงมาแค่ยี่สิบยังใช้คำว่ายังซื้อง่ายขายคล่องอยู่ยังจัดการอะไรได้อยู่แม้ว่าจะต้องเหนื่อยขึ้นนิดนึงบางคนจะรู้สึกว่าเคยขายของเหมือนว่าเคยขายของแค่ห้าชั่วโมงหมดอย่างเงี้ยอ่าวันนี้อาจต้องอาจจะอาจจะต้องขายถึงหกชั่วโมงถึงจะหมดแบบนี้เกิดขึ้นบางคนเคยเขาเรียกว่าอยากปิดดีลปิดจ็อบได้จะรู้สึกว่าเออสามารถปิดได้ในครั้งแรกอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามถึงจะสามารถปิดดีลปิดจ็อบได้จะรู้สึกว่ามันต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นนิดนึงครับถึงว่าจะได้ผลเท่าเดิมหรือว่าจากท่านถ้าอยากจะเหนื่อยเท่าเดิมนะครับหรือว่าอยากจะพยายามเท่าเดิมผลที่ได้มันจะลดลงประมาณสักเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้คำว่าก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายจะบอกว่าเป็นรายจ่ายแบบก้อนใหญ่ๆอ่ะบางคนเหมือนอยากจะซื้อบ้านซื้อรถทำประกันนะครับประกันทุกประเภทเลยหรือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลก็ได้อะไรเงี้ยค่า ค่าถ้าสมมติถ้าคุณไม่ซื้อรถมันจะเป็นการซ่อมรถนะครับยกเครื่องใหม่ๆมันเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่ๆรายจ่ายแบบทำแล้วทิ้งนะครับเกิดขึ้นเหมือนประกันชีวิตแบบนี้เกิดขึ้นก็ลองไปทบทวนดูว่าช่วงนี้นะครับมีเรื่องจะต้องใช้จ่ายอะไรประมาณไหนถ้ามีเข้าข่ายอย่างที่ผมพูดก็ ยังไงมันคือยังไงมันก็ต้องจ่ายก็วางแผนดีๆแล้วกันว่าจะจ่ายยังไงแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องเตือนคือการเป็นหนี้เป็นสินนะครับบางคนที่เมื่อกี้บอกว่าจะมีการไปซื้อรถนะการเป็นหนี้สินการทำสัญญาระยะยาวนะครับการที่เหมือนว่าจะต้องเอาเอกสารราชการของตัวเองเช่นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไปในการทำสัญญาเพื่อเป็นสัญญาซื้อขายสัญญาหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่า ถ้า คือผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้ไม่ควรจะเป็นหนี้แต่ถ้าบางคนคิดว่าเป็นหนี้แล้วมาต่อโอกาสอันนี้ผมห้ามไม่ได้แต่ผมยังเตือนว่า ไม่อยากให้เป็นหนี้ครับเพราะรู้สึกว่าในอนาคตอ่ะหนี้ก้อนนี้มันจะ มันจะสร้างความปวดหัวแล้วก็สร้างความแบบเหมือนบางคนเป็นไมเกรนกับเรื่องนี้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เลี่ยงได้เลี่ยงได้ก็อยากให้เลี่ยงครับสำหรับชาวราศีตุลเรื่องของรายรับเนี่ยผมใช้คำว่าดีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ที่แบบอยากจะซื้อง่ายขายคล่องนะครับจะปิดดีลปิดจ็อบพนักงานอ่าเขาเรียกว่าประจำหรือว่าอะไรก็แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมใช้คำว่าดีมากๆเลยโอกาสจะสมัครงานใหม่อยากได้สินค้าตัวใหม่ๆนะครับอยากทดลองขายอะไรก็แล้วแต่เป็นช่วงของการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่แหละแล้วมันประสบความสำเร็จแบบง่ายๆเกิดขึ้นน่ะอยากจะ หางานใหม่ที่เขาเรียกว่ารายได้ดีกว่าเดิมนะครับก็เกิดขึ้นนะครับอยากจะขายงานใหม่ๆปิดจ็อบปิดดีลก็ขายง่ายได้ดีกว่าเดิมผมใช้คำว่าเป็นโอกาสที่ฟ้าเปิดขึ้นมาให้กับชีวิตเราอะครับเราก็ควรที่จะคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะครับเรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับผู้สูงอายุครับผู้สูงอายุในบ้านต่างๆเช่นแบบบางคนจะรู้สึกว่าเออพ่อช่วงนี้พ่อแม่สุขภาพไม่แข็งแรงอยากทำประกันให้ก็ดีหรือว่าเป็นรายจ่ายแบบผู้สูงอายุอยากจะได้ทีวีใหม่โทรศัพท์เครื่องใหม่หรือว่าพาไปเที่ยวพาไปอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของคนในบ้านครับหรือเป็นเรื่องของคนในบ้านผู้สูงอายุหรือถ้าไม่ใช่ผู้สูงอายุนะครับมันจะเป็นคนรอบๆตัวคนในบ้านเราเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับหรือว่าคนที่อยู่รอบๆตัวเช่นลูกหลานเหลนโหลนญาติมิตรพี่น้องเงี้ยคนจำนวนมากเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากเตือนอีกเรื่องนึงคืออย่าช่วงนี้อย่า spoil ลูกหลานเยอะ ถ้าบางคนต้องอยู่ร่วมกับลูกหลานเยอะบางคนมีมีเขาเรียกว่าไม่มีลูกเองเนอะอยู่กับลูกหลานชอบ spoil อย่างเงี้ยครับก็อยากจะเคย spoil ร้อยหนึ่งอยากจะให้ลดเหลือสักยี่สิบอะยี่สิบสามสิบพออย่า spoil ร้อยหนึ่งเพราะว่า spoil เยอะครับเงินที่จะเป็นเงินเก็บเงินที่จะเอาไว้ทำ เงินเขาเรียกว่าเงินเงินที่มันต้องใช้เงินที่มันต้องใช้ในยามฉุกเฉินหรือว่ามันสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยมันจะต้องมันจะได้มีใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆหรือว่าใช้ในยามจำเป็นจริงๆครับ สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเรื่องของการเงินผมใช้คำว่าช่วงนี้เงินมันจะตึงมือนิดนึงมันจะฝืดๆมือเงินมันจะเหมือนเหมือนลนก้นไฟไหม้อย่างเงี้ยครับจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเงินไม่เข้าดีเท่าที่ควรคือมันจะเข้าเคยเข้าร้อยหนึ่งช่วงนี้จะเข้าประมาณสักสิบ มันจะรู้สึกฝืดมากอืดมากไอ้ที่ควรจะได้ดันไม่ได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะปิดดีลปิดจ็อบปิดงานขายงานต่างๆงานเซลล์งานอะไรช่วงนี้จะรู้สึกว่าโอ้ขายยากจังทำไมลูกค้าชอบหนีหายตลอดเลยคือไม่ชอบไม่ยอมเจอหน้าไม่ชอบพบหน้าอย่างเงี้ยครับกับไอ้คนที่ซื้อขายตลอดเวลาช่วงนี้จะรู้สึกว่าสินค้าที่ขายได้ครับขายเคยขายได้ปกติเลยยอดขายมันจะลดลงก็อยากจะให้เขาเรียกว่าอยากจะเตือนเรื่องนี้เอาไว้สักเรื่องหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อการเข้าสังคมครับการเข้าสังคมการทำอะไรใหม่ๆบางคนจะรู้สึกเบื่อเนาะจะรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้มันทำอะไรมันก็เซ็งๆอะ ทำอะไรมันก็เซ็งๆ อยากจะเข้าสังคมใหม่ๆ หาเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้มันจะมีค่าเข้าสังคมเป็นรายจ่ายพวกนี้เกิดขึ้น หรือบางคนอยากจะทดลองอะไรใหม่ๆ เดินทางไปสถานที่ใหม่ๆ ทดลองทำอะไรใหม่ๆ มันจะเป็นรายจ่ายเพื่อหาสิ่งใหม่ๆ ทดลองอะไรใหม่ๆ แบบนี้เกิดขึ้น สิ่งที่ต้องเตือนแล้วช่วงนี้ระวังการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะเจอเพศตรงข้าม ก็ให้รายจ่ายที่เหมือนแบบ หมดไปกับการหลงเสน่ห์เพศตรงข้ามเกิดขึ้น คือบางคนน่ะ ผมพูดถึงคนคนทั้งโสดและไม่โสดนะ มันจะมีรายจ่ายของเพศตรงข้ามเกิดขึ้น เช่น อ่า ถ้าเราแบบ <coughs> ไปงานปาร์ตี้เจอคนจำนวนเยอะๆ เราเช่นบางที่เราเป็นคนใจดีเราก็ จ่ายให้เขาหมดออกให้เขาก่อนอะไรเงี้ย ก็ระวังตรงนี้หรือกับบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า อ่า มีเขาเรียกว่าเป็นคนโสดอย่างเงี้ยครับ แล้วว่าเหมือนว่าเขาเรียกว่าไปเจอคนแบบมากหน้าหลายตาแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็เป็นคนที่แบบหลงเสน่ห์เขาเงี้ย บางทีก็ควักเงินให้เขาแบบใช้หรือว่าเขาเรียกว่าควักเงินควักเงินควักเงินให้เขาใช้หรือไม่ก็ให้เงินเขาด้วยเสน่หาแบบนี้เกิดเกิดขึ้นเนี่ยต้องระวังเลย ผมใช้คำว่า หลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายจากเพศตรงข้ามได้จะเป็นเรื่องดีครับ สำหรับชาวราศีธนูเรื่องของรายรับผมใช้ผมยังต้องใช้คำว่าน่าปวดหัวมากๆหรือกุมขมับมากๆมันเป็นเรื่องของการที่ รู้สึกว่าต้องต่อสู้ดิ้นรนหนักกว่าปกติอะแล้วมันก็จะได้ผลแบบไม่เต็มที่ด้วยช่วงช่วงนี้จะรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำตัวยุ่งหรือว่ายุ่งมากๆแล้วรายได้มันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่อย่างเช่นเมื่อก่อนเคย เหนื่อยร้อยหนึ่งได้ร้อยหนึ่งช่วงนี้เหนื่อยร้อยหนึ่งได้ประมาณสักสามสิบมันจะลดลงเยอะมากแล้วจะรู้สึกว่ายุ่งต้องจับหลายๆอย่างทำหลายๆทางเพื่อประคองแต่สุดท้ายคือทำหลายอย่างจริง แล้วก็มันก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าจะประคับประคองหรือว่าจะเสมอกับสิ่งที่จะต้องใช้ได้อย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆวุ่นมากๆบางคนจะมีการเข้าไปขอหยิบยืมด้วยนะ เหมือนแบบต้องบากหน้าเข้าไปขอหยิบยืมหรือเข้าไปเป็นเป็นลูกหนี้ครับแค่เป็นลูกหนี้ของของคนนั้นคนนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของรายจ่ายช่วงนี้จะรายจ่ายเยอะนิดนึงจะเป็นรายจ่ายแบบ รายจ่ายแบบปุบปับอะเรื่องของเรื่องของเรื่องคนในบ้านเรื่องของในบ้านเรื่องของคนในบ้านการใช้จ่ายในบ้านลูกจะเขาเรียกว่าลูกต้องเข้าโรงเรียนต้องเป็นค่าใช้จ่ายแบบก้อนใหญ่ๆการเรียนพิเศษหรือว่าบางคนจะเป็นเรื่องของการทำงานสถานที่ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับต้องมีการ การหาเขาเรียกว่าหาห้องใหม่ๆหาที่ทำงานใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับก็ผมใช้คำว่ารายจ่ายมันปวดหัวเกิดขึ้นนะครับมันจะมีสร้างความปวดหัวสร้างความจุกจิกเป็นรายจ่ายแบบเกี่ยวข้องกับการหาที่อยู่ใหม่ก็ได้คนในบ้านก็ได้คนข้างหลังก็ได้อย่างเงี้ยเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหรือในบ้านแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากเตือนคือช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะอย่าสร้างหนี้ใหม่เพิ่มนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับอย่าสร้างหนี้ใหม่เพิ่มเพราะว่าการสร้างหนี้ใหม่เพิ่มมันจะเป็นงูกินหางสุดท้ายอ่ะมันจะเขาเรียกว่ามันจะพัวพันไม่รู้จบอะครับมันจะโปะไปโปะมาโปะมาโปะไปแบบนี้สุดท้ายก็ทำให้ ไม่เจอทางออกในเรื่องของหนี้สินนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ